เกิดอะไรขึ้น ขวัญอุษามณีกินยาหวังจบชีวิตตัวเอง เพราะเรื่องนี้เป็นเหตุ ช็อกคิดสั้นตัดใจลาโลก เปิดใจขวัญอุษามณีเคยคิดสั้นกินยาหวังจบชีวิตตัวเอง ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ซึ่งขวัญบอกเรื่องมานานมาแล้ว ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต นางเอกสาวที่เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สำหรับนางเอกสาวหน้าคม ขวัญอุษามณีไวทยานนท์ เจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทย เธอได้รับการทาบทามและแนะนำจากทีมงานนักแสดงตั้งแต่อายุสามขวบ จนมีผลงานทำให้เธอโด่งดังขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการมานาน ท่ามกลางแรงใจจากแฟนคลับมากมาย ล่าสุด สอง กันยายน สาวขวัญได้มาออกงานพิธีตั้งเสาเอกบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์เพื่อสร้างโรงพยาบาลศัลยกรรม The Art Hospital พร้อมเปิดใจหลังจากเจ้าตัวได้แชร์เรื่องในอดีตที่เคยคิดสั้นจะกินยาฆ่าตัวตาย ผ่านช่อง ยูทูบ ของตัวเอง ซึ่งขวัญบอกเรื่องมันนานมาแล้วไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง และตอนนั้นก็ยังเด็ก พอมีปัญหากับคนคนหนึ่งทำให้คิดผิดใช้อารมณ์ชั่ววูบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้ามองย้อนกลับไปก็คงไม่ทำ พอรู้ว่าไม่มีใครรักเราและดีกับเราเท่าครอบครัวของเราหรอก วันนั้นถือว่าโชคดีที่หยิบยาผิดขวดเป็นยาบำรุงเลือดของคุณแม่ และแม่ก็ตะโกนเรียกเราพอดีสติเราเลยกลับมา โชคดีที่เหมือนแม่มาช่วยดึงสติเรากลับมา พอนักข่าวถามถึงเรื่องความรัก ขวัญรีบออกตัวเลยว่าตอนนี้ไม่อยากมีแฟนแล้ว อยากแต่งงานมีสามีเลย และได้ไปดูดวงมา ก็บอกว่ามีเกณฑ์แต่งงานในปีหน้า ซึ่งขวัญก็รออยู่พร้อมกับฝากบอกเนื้อคู่ว่ายังไม่ต้องขอแต่งงานก็ได้ รีบๆโผล่หน้ามาให้เห็น เดี๋ยวไปขอเองก็ได้ เพราะตนเองอยากแต่งงานอยากมีลูก ทุกคนในกลุ่มมีลูกกันเกือบหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้อายุก็ สามสิบห้า แล้ว ถ้ายังไม่มีลูกภายใน หนึ่งถึงสอง ปี เวลาเขียนข่าวหรือทำอะไรก็ต้องใช้คำว่าคุณแม่วัยชราแล้ว